วังคีสเถระวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าวังคีสะมยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สถานว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวันเนในพระเชตวันอารัพะทรงปรารภวังคีสเถรังซึ่งพระเถระชื่อว่าวังคีสะกเถสิตรัสแล้วธรรมเทศนาซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่า จุติงโยเวทีอิติดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่าพราหมณวนว่าพราหมณ์เอโกคนหนึ่งราชคเหในเมืองราชคฤห์ วังคีโสนามะชื่อว่าวังคีสะอาโกเตตวาเคาะแล้วสีสังซึ่งศีรษะ มตะมนุสสานังแห่งมนุษย์ผู้ตายแล้วทั้งหลาย ชานาติย่อมรู้ว่า อีทางศีสังอันว่าศีรษะนี้ศีสังเป็นศีรษะปุคคลสะของบุคคลนิพพัตตสะผู้บังเกิดแล้วนิระเยในนรกโหติย่อมเป็น อีทางศีสังอันว่าศีรษะนี้ศีสังเป็นศีรษะปุคคลสะของบุคคลนิพพัตตสะผู้บังเกิดแล้ว ติรัจฉานะโยนิยัง ในกำเนิดแห่งสัตว์ดิรัจฉานโหติย่อมเป็น อิทังสีสังอันว่าศีรษะนี้สีสังเป็นศีรษะปุคคลสะของบุคคลนิพพัตตสะผู้บังเกิดแล้วเปติวิสเย ในวิสัยแห่งเปรตโหติย่อมเป็นอิทังสีสังอันว่าศีรษะนี้สีสังเป็นศีรษะปุคคลสะของบุคคลนิพพัตตสะผู้บังเกิดแล้วมนุสโลเกในมนุสโลก โหติย่อมเป็น อิทังสีสังอันว่าศีรษะนี้สีสังเป็นศีรษะปุคคลสะของบุคคลนิพพัตตสะผู้บังเกิดแล้วเทวโลเกในเทวโลกโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ พระมนาอันว่าพราหมณ์ทั้งหลายจินเตตวาคิดแล้วว่า อัมเหหิอันเราทั้งหลายสกาอาจ อิมังพรามนังนิสายะโลกังขาทิตุงเพื่ออันอาศัยแล้วซึ่งพราหมณ์นี้เขียวกินซึ่งโลก อิติดังนี้ ตั้งพรามนังยังพราหมณ์นั้นปริทหาเปตวาให้นุ่งห่มแล้ว รัตตวัฏานิซึ่งผ้าสีแดงทั้งหลายทเวสองผืนอาทายะพาเอาจรันตาเที่ยวไปอยู่ชนะประทางสู่ชนบท วัตติย่ำกามนุษเสกับมนุษย์ทั้งหลายว่า พรามโนอันว่าพราหมณ์วังคีโสนามะชื่อว่าวังคีสาเอโสนั่น อาโกเตตวาเคาะแล้วสีสังซึ่งศีรษะมตามนุษสานังของมนุษย์ผู้ตายแล้วทั้งหลายชานาติย่อมรู้มตามนุสสานังนิปตฐานังซึ่งที่แห่งมนุษย์ผู้ตายแล้วทั้งหลายบังเกิดแล้ว ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย ปุจทาจงถามอัตโนยตกานังนิพพัตถานัง ซึ่งที่แห่งญาติทั้งหลายของตนบังเกิดแล้วเถิดอิติดังนี้ มนุษย์สารว่ามนุษย์ทั้งหลายทัตวาให้แล้วกหาปเนซึ่งกหาปณะทั้งหลายทัสสปีสิบบ้างกหาปเนซึ่งกหาปณะทั้งหลาย วิสังปียี่สิบบ้างกหาปเนซึ่งกหาปณะทั้งหลายสตังปีร้อยบ้าง ยถาพลังตามกำลังปุชันติย่อมถามยตกานังนิปตฐานังซึ่งที่แห่งญาติทั้งหลายบังเกิดแล้วเตพรามนาอันว่าพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นปตวาถึงแล้วสวัสถิงซึ่งเมืองสวัสถีอนุปเพนะตามลำดับ คันหิงสูถือเอาแล้วนิวาสังซึ่งประเทศเป็นที่อยู่อาศัยอวิทุเลในที่ไม่ไกล เชตวนัสสะแห่งพระเชตวัน เตพรามนาอันว่าพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นทิสวาเห็นแล้วมหาชนังซึ่งมหาชน พุตตาปาตราสังตัวนี้พิมพ์ผิดนะครับต้องเป็นพุตตะนะครับพอสำเภาตัวนี้เปลี่ยนเป็นต่อเต่า ผู้มีอาหารบุคคลพึงกินในเวลาเช้าอันบริโภคแล้วคันธมาราทิหัตถังผู้มีวัตถุมีของหอมและระเบียบเป็นต้นในมือข้าชันตังผู้ไปอยู่ธรรมสวนายะเพื่ออันฟังซึ่งธรรม พุชิตวาถามแล้วว่าตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายข้าชตาจะไปกหังทานเนในที่ไหนอิติดังนี้ วัจเนครั้นเมื่อคำว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลายคัจฉามะไปอยู่วิหารังสู่วิหารธรรมสวนายะเพื่ออันฟังซึ่งธรรมอิติดังนี้เตหิชเนหีอันชนทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกล่าวแล้ว อาหังสุกล่าวแล้วว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายคันตวาไปแล้วตัทธาฐาเนในที่นั่นกริสธาจักธรรมกิ่งซึ่งอะไรปุคโลนว่าบุคคล วังคีสาพระมณะสริโส ผู้เช่นกับด้วยพราหมณ์ชื่อว่าวังคีสาอัมหากังของเราทั้งหลายนัตถิย่อมไม่มี วังคีสาพระมโนอันว่าพราหมณ์ชื่อว่าวังคีสาอาโกเตตวาข้อแล้วสีสังซึ่งศีสามัตตมนุสสานัง ของมนุษย์ผู้ตายแล้วทั้งหลาย ชานาติย่อมรู้มัตตมนุสสานังนิพพตฐานัง ซึ่งที่แห่งมนุษย์ผู้ตายแล้วทั้งหลายบังเกิดแล้วตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายปุจทาจงถามยตกานังนิพพตฐานังซึ่งที่แห่งญาติทั้งหลายบังเกิดแล้วเถิด อิติดังนี้ เตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นวัตวากล่าวแล้วว่า วังคีโสนว่าวังคีสาชานาติ จะรู้ จริงซึ่งอะไร ปุคโลอันว่าบุคคลสริโสผู้เช่นกับ สัทธาราด้วยพระศาสดาอัมหากังของเราทั้งหลายนัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้ วัจเนครั้นเมื่อคำว่า ปุคโลอันว่าบุคคลวังคีสาสริโส ผู้เช่นกับด้วยวังคีสานัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้อิตเรหิปีพระมเนหิอันพราหมณ์ทั้งหลายแม้เหล่านอกนี้วุเตกล่าวแล้ว กะทังยังวาจาเป็นเครื่องกล่าว วัฏตวาให้เจริญแล้ว วัตวากล่าวแล้วว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเอถาจงมา มะยังอันว่าเราทั้งหลายชานิสามะจักรู้ โว วังคีสัสสะวาอัมหากังวาสัตถุ ชานะภาวัง ซึ่งความเป็นคืออันรู้แห่งวังคีสะของท่านทั้งหลายหรือหรือว่าแห่งพระศาสดาของเราทั้งหลาย อิทานิในการนี้ อิติดังนี้ อาทายะพาเอาเตพรามเนซึ่งพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นอาคมังสุได้ไปแล้ววิหารังสู่วิหาร สถาอันว่าพระศาสดายตวาทรงทราบแล้ว เตสังชนานัง อาคมนภาวังซึ่งความเป็นคืออันมาแห่งชนทั้งหลายเหล่านั้น อาหาราเปตวาทรงยังบุคคลให้นำมาแล้วศีสานิซึ่งศีรษะทั้งหลายปัญจห้า อิติคือ อิติตัวนี้นะครับพอดีมันระบายไม่ติดอ่าติดแล้ว ตรงนี้รวบแปลนะครับเพราะมันมีจะศัพท์วางอยู่ตรงข้างหน้าอิติตัวหนึ่ง นิระเย ติรชานะโยนิยังมนุสสโลเกเทวโลเกอิติตรงนี้เป็นอิตินะครับต่อเต่าตัวนี้สระอิหายไป จตุสุฐาเนสุนิพตฐานังชนานังจตาริ ศีสานิจะเติมจะมาตัวหนึ่งตรงข้างหลังศีสานินะครับ ซึ่งศีรษะทั้งหลายสี่ของชนทั้งหลายผู้บังเกิดแล้วในฐานะทั้งหลายสี่คืออิติตัวนี้นะครับแปลว่าคือ ในนรกในกำเนิดแห่งสัตว์เดรัจฉานในมนุษยโลกในเทวโลกด้วยด้วยก็คือจะที่เราเติมเข้ามาหลังคำว่าศีสานินะครับ ขีณาสวัสสีสังจาซึ่งศีรษะของพระขีณาสพด้วยทปาเปตวาทรงยังบุคคลให้วางไว้แล้วปฏิปาติยาตามลำดับ ปุชชีตรัสถามแล้ววังคีสังซึ่งวังคีสะว่า กิระได้ยินว่าตะวังอันว่าท่าน อาโกเตตวาเคาะแล้วสีสังซึ่งศีสาชานาสีย่อมรู้ มัตตกานังมนุสสานังนิพพตฐานัง ซึ่งความที่แห่งมนุษย์ทั้งหลายผู้ตายแล้วบังเกิดแล้วหรือ อิติดังนี้ วังคีสัสสะอคตกาเลในการแห่งวังคีสะมาแล้ว วังคีโสอันว่าวังคีสะอาหากราบทูลแล้วว่า อามะพระเจ้าข้าอาหังอันว่าข้าพระองค์ชานามิย่อมรู้อิติดังนี้ สถาอันว่าพระศาสดาปุชีตรัสถามแล้วว่า อีทางสีสังอันว่าศีรษะนี้สีสังเป็นศีรษะกัสสะของใครโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ โสวังคีโสนว่าวังคีสะนั้น อาโกเตตวาข้อแล้วตังสีสังซึ่งศีรษะนั้นอาหะกราบทูลแล้วว่า อีทางสีสังอันว่าศีรษะนี้ สีสังเป็นศีรษะปุคคลสะของบุคคลนิพพัตสะผู้บังเกิดแล้วนิระเยในนรกโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ อาถาครั้งนั้นสถาอันว่าพระศาสดา ทัตวาประทานแล้วสาธุการังซึ่งสาธุการว่าสาธุอันว่าดีลาอิติดังนี้ อาสาวังคีสสาแก่วังคีสะนั้น ปุชิตวาตรัสถามแล้วศีสานี้ซึ่งศีสะทั้งหลายตีนี้สาม อิตรานิปีแม้เหล่านอกนี้ ทัตวาประทานแล้วสาธุการังซึ่งสาธุการตถายวะเหมือนอย่างนั้นเทียว เตนะวังคีเสนะอวิรัชิตวาวจนัสสะวุตตาวุตตคเน ในขณะแห่งคำอันวังคีสานั้นทั้งกล่าวแล้วทั้งกล่าวแล้วไม่ผิด ทัสเสตวาทรงแสดงแล้วสีสังซึ่งศีสาปัญจมังที่ห้า พุชีตรัสถามแล้วว่า อีทางสีสังอันว่าศีสานี้สีสังเป็นศีสากัสสะของใครโหติย่อมเป็นอิติดังนี้โสวังคีโสนว่าวังคีสะนั้น อาโกเตตวาเคาะแล้วตังสีสังซึ่งศีสะนั้นณชานาติย่อมไม่รู้ตัสสะปุคคลสานิพพตฐานังซึ่งความที่แห่งบุคคลนั้นบังเกิดแล้ว อาถาครั้งนั้นสถาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วนางวังคีสังกะวังคีสะนั้นว่า วังคีสะดูก่อนวังคีสะตะวังอันว่าท่านนชานาสีย่อมไม่รู้จริงหรืออิติดังนี้ วจเนครั้นเมื่อคำว่า อามะ พระเจ้าข้าอาหังอันว่าข้าพระองค์นะชานามิย่อมไม่รู้อิติดังนี้วังคีเสนะอันวังคีสะวุเตกราบทูลแล้วอาหาตรัสแล้วว่า อาหังอันว่าเราชานามิย่อมรู้อิติดังนี้วังคีโสอันว่าวังคีสาปุชีทูลถามแล้วว่า ตวังอันว่าพระองค์ชานาสีย่อมทรงทราบเกณนะด้วยอะไรอิติดังนี้ สถาอันว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่า อาหังอันว่าเราชานามิย่อมรู้มันตะพะเลนะด้วยกำลังแห่งมนอิติดังนี้อาทาครั้งนั้นวังคีโสอันว่าวังคีสายาจีทูลวิงวอนแล้วว่า ตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายเทธาขอจงประทาน มันตังซึ่งมนอิมังนี้เมแก่ข้าพระองค์เถิดอิติดังนี้นางสถารัง กะพระศาสดาพระองค์นั้น สถานว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่า มยาอันเรานสกาไม่อาจ ทาตุงเพื่ออันให้ปุคคลสะแก่บุคคลอปปชิตัสสะผู้ไม่บวชแล้วอิติดังนี้ โส วังคีโสอันว่าวังคีสะนั้น จินเตตวาคิดแล้วว่ามันเตครั้นเมื่อมนอิมัสมิงนี้มยาอันเราขหิเตเรียนเอาแล้ว อาหังอันว่าเราเชตโกเป็นผู้เจริญที่สุดภวิสามิจักเป็น สกราชมพูทีเป ในชมพูทวีปทั้งสิ้นอิติดังนี้ วิโยเชตวาส่งไปแล้วพราหมเณซึ่งพราหมณ์ทั้งหลายเตเหล่านั้นวัจเนนะด้วยคำว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายวัสถาจงอยู่ตถาเอวะทาเนในที่นั้นนั่นเทียวกติปาหังสิ้นวันเล็กน้อยอาหังอันว่าเราปปชิตสามิจักบวชอิติดังนี้ปปชิตวาบวชแล้วสันติเกในสำนักสัตถุของพระศาสดา ละตูปสัมปโท มีอุปสมบทอันได้แล้ววังคีสัตเถโรนามะเป็นผู้ชื่อว่าวังคีสัตเถระอโหสิได้เป็นแล้วตรงนี้ตกสระโอไปตัวหนึ่งนะครับ อาทาครั้งนั้นสถานว่าพระศาสดาทัตวาประทานแล้วทวติงสาการกรรมฐานัง ซึ่งกรรมฐานมีอาการสามสิบสองเป็นอารมณ์ อาสาวังคีสัตเถระสาแก่พระเถระชั่ววังคีสะนั้น อาหาตรัสแล้วว่าตวังอันว่าเธอสัชชายาหีจงสาธยายปริกรรมังซึ่งอันบริกรรมมันตสาซึ่งมน อิติดังนี้ ตรงนี้มันตสะตรงนี้หากจุติเป็นกรรมนะครับ โสวังคีสเทโรอันว่าพระเถระชั่ววังคีสะนั้น สัชฌายันโตสาธยายอยู่ตังมันตังซึ่งมนนั้น พราหมเนหีอันพราหมณ์ทั้งหลายปุชยมาโนถามอยู่ว่า มันโตอันว่ามนเตอันท่านคหิโตเรียนแล้วหรืออิติดังนี้ อันตรันตราในระหว่างในระหว่างวัตวากล่าวแล้วว่า ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลายกาลังยังการอาคเมธาจงให้มาตะวะก่อนอาหังอันว่าเราคันหามิเรียนอยู่อิติดังนี้ ปัตวาบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหันต์กติปาหัสสะเอวะ ต่อวันเล็กน้อยนั่นเทียว พระมนหิปุโถผู้อันพามทั้งหลายถามแล้วปุณะอีก อาหะกล่าวแล้วว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายอิธานิในการนี้อาหังอันว่าเรา อาภัพโพเป็นผู้ไม่ควร คันตุงเพื่ออันไปอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้ ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายสุตวาฟังแล้วตังวจนังซึ่งคำนั้น อาโรเจสุงกราบทูลแล้วสัตถุแก่พระศาสดาว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอายังวังคีโสอันว่าวังคีสานี้ พยากโรติย่อมพระยากรอันยังซึ่งพระรัตผลอันบุคคลพึงรู้ทั่ววจเนนะด้วยคำอภูเตนะอันไม่มีแล้วอิติดังนี้ สถาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเหอันว่าเธอทั้งหลาย มาอวจุธาอย่าได้กล่าวแล้วเอวังอย่างนี้ ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอิธานิในการนี้ปุตโตวนบุตรมะมะของเราจุติปฏิสันธิกุสโลเป็นผู้ฉลาดในจุติและปฏิสนธิชาโตเกิดแล้วอิติดังนี้ อภาสิได้ตรัสแล้วคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้ว่า โยปุคโลอันว่าบุคคลใดเวทิรู้แล้วจุติงจะเอาจะมาเติมเข้าไปหลังจุติงตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งจุติด้วย อุปปติงจะซึ่งอุบัติด้วยสตานังแห่งสัตว์ทั้งหลายสัพพโสโดยประการทั้งปวง อาหังอันว่าเราพระรูมิย่อมเรียกตังปุคลังซึ่งบุคคลนั้นอสตังผู้ไม่คล่องแล้วสุขตังผู้ไปดีแล้วพุทธังผู้รู้แล้วพระมนังว่าเป็นพราหมณ์ เทวาอันว่าเทพทั้งหลายคันธพมานุสาอันว่าคนทันและประชุมแห่งมนุษย์ทั้งหลายนะชานันติย่อมไม่รู้คติงซึ่งคติยัสสะปุคคลสะของบุคคลใด อาหังอันว่าเราพระรูมิย่อมเรียกตังปุคคลังซึ่งบุคคลนั้นขีณาสวังผู้มีอาสวะสิ้นแล้วอรหันตังผู้ห่างไกลพราหมณังว่าเป็นพราหมณ์อิติดังนี้ อโถอันว่าอัดว่า โยปุคโลอันว่าบุคคลใด ชานาติย่อมรู้ จุติงจาซึ่งจุติด้วยปฏิสันทิงจาซึ่งอันปฏิสนธิด้วย สัตตานังแห่งสัตว์ทั้งหลายกตวากระทำปกตังให้เป็นธรรมชาติปรากฏแล้ว สภาการเรนะโดยอาการทั้งปวง อหังอันว่าเรา วัฏามิย่อมเรียก ตังปุคลังซึ่งบุคคลนั้น อสตังชื่อว่าผู้ไม่คล่องแล้วอัตโนอรคตายะเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้ไม่คล่องแล้ว สุขตังชื่อว่าผู้ไปดีแล้วปฏิปติยาอัตโนสุทุคตตาเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีด้วยการปฏิบัติ พุทธังชั่วผู้รู้แล้วจตุนังสัจจานังพุทธตายะเพราะความที่แห่งสัจจะทั้งหลายสี่เป็นบทอันตนรู้แล้วพรามนังว่าเป็นพราหมณ์อิติดังนี้ตถาปเรสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปรัสทวยสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่าโยเวทิอิติดังนี้ อโถอันว่าอาจว่า มนุษสามนุษสาอันว่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายเทวาทโยมีเทพเป็นต้น เอเต เหล่านั้น นะชานันติย่อมไม่รู้คติงซึ่งคติ ยัสสาปุคลสาของบุคคลใด อหังอันว่าเราวทามิย่อมเรียก ตังปุคลังซึ่งบุคคลนั้น ขีณาสวังชื่อว่าผู้มี อาสวะสิ้นแล้วอาสวานังขีณตายะเพราะความที่แห่งอาสวะทั้งหลายกินกิเลสสิ้นไปแล้ว อรหันตังชื่อว่าผู้ห่างไกล กิเลเสหิอัตโน อาลกตาเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสทั้งหลาย พราหมณังว่าเป็นพราหมณ์อิติดังนี้ปรัสสะแห่งบทว่ายัสสะอิติดังนี้เทศนาวสาเนในการเป็นที่สลงแห่งเทศนาพหูชนาวชนทั้งหลายมากปาปุนิงสุบรรลุแล้วอริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลาย โสตาปฏิผลาทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้นอิติดังนี้แล วงฺคีสตฺเถรวัตถุอันว่าเรื่องพระเถระชื่อว่าวังคีสะนิธิตังจบแล้ว